พี่ตู่ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่กดให้มันแบนๆหน่อยนะ
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบ นาที คุณต้องทำแป้งพายเสร็จแล้ว และต้องนำไปพักแล้วครับ ถ้าคุณช้าตั้งแต่ขั้นตอนแรก คุณจะไม่เสร็จครับ เร่งเลยครับ
อ่า
พี่ตู่วิ่งเอาไปแช่เย็นให้หน่อยพี่
ร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้า
เนื้อต่อเจม
เนื้อต่อพี่ตวงไว้ให้ร้อยห้าสิบไส้ร้อย
ตู้เย็นอยู่ไหน
นี่ไงข้างหน้านี้เลย ใช่ค่ะ
ทัพทีมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ รู้สึกยังไงที่ได้คู่กับเฟิร์นครับ
ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าพี่เฟิร์นเป็นคนสนุกค่ะ เพราะฉะนั้นการทำอาหารของเราต้องไม่เครียดค่ะ ต้องไม่เครียดใช่ไหมคะพี่
เออไม่เครียดเลย
ก็ยังสามารถ manage เวลาได้ดีก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าแบบรนหรือว่าอะไร
ตาช่างพัง ช่วยด้วยเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วพื้นท้องคืออะไรอ่ะพี่อิงสวัสดีฮะพื้นท้องคืออะไร
ก็ตรงท้องไง
อ๋อคือพื้นท้องเหรอ
รู้สึกยังไงที่ได้คู่กับทัพทีมครับ
ทัพทีมคือเป็นคนที่แบบว่าเก่ง คือเราเห็นแววตาที่ทัพทีมทำนะ
ทัพทีมยังไม่ทำเลย
หนูเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าฮะ
โอ้อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพึ่ง
ร้อยห้าสิบหก ร้อยห้าสิบหก
คุณหยุดเดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ร้อยห้าสิบสอง เป็นคนจำเลขไม่ค่อยเก่งซอยบ้านนี่จำไม่ได้เลยอ่ะอยากจะตอบแต่ว่าก็คือต้องมีอีเลขนั้นด้วยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปตวงถูกก็ทำให้ดีที่สุดค่ะเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวผมจะรอดูผลงานครับ
ได้เลยค่ะพี่อิงพี่อิงจะไม่ผิดหวังกับเออ
ขอให้โชคดีครับ
ท้องไหนวะ พื้นท้องคือไหนวะ
ที่มันมีมันป่ะพี่พี่
ได้ยังเข้ากันยังโอเค
ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมตับ
ถ้าพร้อมแล้ว
เคลียร์ station
สลับ
ไปพี่
ทัพทีมทุกอย่างพี่ตวงไว้แล้วตับร้อย
โอเค
ได้ประมาณสองเซนนะ
โอ้
แต่ตู้เย็นอยู่ไหนวะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ฝั่งนั้นฝั่งนั้น
การแข่งขันครั้งแรกของสาย บี นะคะก็เจอกับภารกิจแบบทีมเลยซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องจับคู่กันทำงานแต่ว่าดูโจทย์แล้วเนี่ยเป็นเซตอาหารประจำชาติอังกฤษทำคนเดียวไม่น่าไหวนะคะ
ใช่ครับมีทั้ง Steak and Kidney pie เสิร์ฟพร้อมกับถั่วลันเตาผัดเนยแล้วก็ยังมี Fish and Chips หรือปลาชุบแป้งทอดกับมันฝรั่งทอดกินคู่กับ tartar sauce และสุดท้ายเนี่ยมี Bangers and Mash หรือไส้กรอกแบบอังกฤษเสิร์ฟพร้อมกับมันบดและ gravy sauce ซึ่งการทำเนี่ยมีหลายขั้นตอนมากนะครับผมคิดว่าช่วยกันทำสองคนกับเพื่อนช่วยกันทำช่วยกันคิดเนี่ยอาหารน่าจะออกมาดีกว่าทำคนเดียวนะครับ
ทีมสู้
ในการทำพายส่วนที่สำคัญอยู่ที่แป้งพายต้องออกมาสุกสีเหลืองทองน่ารับประทาน Fish and Chips เนื้อปลาด้านในจะต้องนุ่มด้านนอกต้องเป็นสีเหลืองกรอบเช่นเดียวกันกับมันฝรั่งทอดมันด้านในต้องนุ่มและข้างนอกกรอบเหมือนกัน
เนื้ออยู่ข้างล่างเนื้ออยู่ข้างล่าง
ส่วนไส้กรอกแบบอังกฤษนะครับต้องระวังเรื่องการยัดไส้ถ้าแน่นเกินไปเวลาเอาไปต้มอาจจะแตกได้น้อยเกินไปก็จะออกมาเป็นทรงไม่สวยทั้งรสชาติต้องเหมือนต้นฉบับแต่มีเวลาเพียงแค่เก้าสิบนาทีเท่านั้นเองถ้าผิดพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยแก้ไขลำบากครับ
พี่ผมต้องหั่นเนื้อก่อนดิเต๋าสองเซน
ไปปุ๊บเก่ง
พี่กระติบ เอาหม้อแรงดันขึ้นมาแล้วเอาน้ำในนั้นใส่แทน
โอเค
กระติบครับ
ครับ
คุณเป็นคนสุดท้ายที่ได้เอาแป้งเนี่ยไปพักไว้ในตู้เย็น
ค่ะ
คุณคิดว่าจะทำทันไหมครับ
โอ้ทันค่ะทันค่ะทันค่ะทันแน่นอนเลยค่ะเชฟรับรอง
ตอนนี้ทำขั้นตอนอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังจะเตรียมเนื้อค่ะเชฟ ถ้าเกิดเชฟไม่กวนป่านนี้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนั้นเหมือนลั่นนะคะพูดออกไปอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าเลยเนาะ เชฟคะอันนี้ถามก่อนค่ะนี่คืออะไรคะ
ผมไม่กวนดีกว่า
เชฟไปไหนคะตอบหนูก่อนค่ะโอ้โหเชฟเอียนเอาคืนอ่ะอันไหนคือเนื้อวัวทับพื้นทองค่ะเชฟไปแบบไม่ใยดีเลยค่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละ
เออแหละถูกแล้ว
Haley Konya, H group.